สำหรับคนที่อยากจะล่าท้าผีนะครับ หรือว่าอยากจะทำกิจกรรมอื่นๆในเซิร์ฟนี้ครับ ก็มีเพียบเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย โอ้ยตกใจเจ้านกโธ่เอ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Heartbeat Roleplay นะครับ เซิร์ฟนี้มี whitelist ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่ใต้คลิปที่ Discord นั่นเองนะครับ แค่เข้าไปขอเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเล่นฟรีอยู่แล้วนั่นเองครับ และ ไอ พี ก็อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ และก็อยากจะหาเพื่อนเยอะๆนะครับ ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูระบบใหม่ๆภายในเซิร์ฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และสำหรับใครที่อยากจะมาวัดในเซิร์ฟนี้ก็มีด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็จะมีพระอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ดูดิโคตรเท่ สามารถที่จะเดินเข้ามาด้านในได้นะครับ และในอนาคตนะครับ เราสามารถที่จะมาขอพรจากตรงนี้ได้นะครับ และสามารถที่จะได้รับกาชาออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มให้ในกิจกรรมสงกรานต์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ นี่มีพระให้มากราบไหว้ด้วยนะครับ แนวแบบไทยๆนะครับ โคตรเจ๋งเซิร์ฟนี้นี่เลย เดี๋ยวพาชมวัดนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่เลย นี่ก็จะมีประติมากรรมต่างๆนะครับ เซิร์ฟนี้ถ่ายรูปก็เท่นะครับ ถ้าทุกคนเข้าเซิร์ฟนี้มาแล้วนะครับ อย่าลืมมาสถานที่นี้ด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้ถ้าเรากด เอฟ เก้า เราสามารถที่จะอุ้มเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีท่าต่างๆที่เราสามารถที่จะเอาไปถ่ายรูปคู่กับแฟนได้ หรือว่าใครคนอื่นภายในเซิร์ฟนั่นเองครับ มีหลายท่ามากๆนะครับ อย่างเช่นเขาโพสกอดกันหรือจูบกันนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีด้วยนะครับ แบบโพสท่าเป็นคู่เนาะและในเซิร์ฟนี้มีบ้านผีสิงด้วยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปล่าท้าผีในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับ นี่เลย เข้าไปดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เวลาเย็นๆนะครับ นี่เวลาเย็นๆไม่กลับบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านผีสิงเฉยเลยนะครับ และมันก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แนะนำให้เอาไฟฉายมาด้วยนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยังเนี่ยผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ไปไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหดูดิ น่ากลัวจัด เดี๋ยวเดี๋ยวไฟ <laughs> ไฟมันจะดับหรืออะไรยังไง มีใครอยู่ข้างในไหมเนี่ยนี่สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ แอดมินก็จะจัดอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะเข้ามาล่าท้าผีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ ตอนที่มีกิจกรรมนะครับ จะมีผีสุ่มด้วยนะครับในนี้นะครับ บอกเลยว่าหลอนสุดๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงกิจกรรมนะครับ ก็เลยยังไม่มีผีที่ซ่อนอยู่ด้านในนี้นั่นเองครับสำหรับคนที่อยากจะล่าท้าผีนะครับ หรือว่าอยากจะทำกิจกรรมอื่นๆในเซิร์ฟนี้ครับ ก็มีเพียบเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย โอ้ยตกใจเจ้านกโธ่เอ้ยอะไรเนี่ย จบแล้วชีวิตผม <laughs> ตกใจนก และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลในเซิร์ฟนี้นะครับ รถหมอโคตรเท่นะครับ ถ้าใครเป็นหมอในเซิร์ฟนี้ขับรถเบนซ์ด้วยนะครับ จังหวะนี้โคตรเท่อะเราก็ใส่เสื้อการ์ตูนต่อไปนะครับ <laughs> และหน้าโรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีรถเข็นแบบนี้แหละนะครับ อยู่สามคันนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไปเช่าได้นะครับ เช่าเหมือนกับโกคาร์ทเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็ใส่เวลาไปนะ ใส่เวลาลงไปแล้วก็ยืนยันในการเช่านั่นเองครับ เช่าแค่สองร้อยเองนะครับ โกคาร์ทเมื่อกี้พันห้าร้อยนะ แต่ว่า ไอ้นี่แค่สองร้อยเองนะครับ นี่เลยสามารถที่เอามาขี่ได้นะครับ นี่เลยครับ ถ้าใครอยากจะเป็นคนป่วยนะครับ ลาไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าขึ้นวีลแชร์นะ นี่เลย นี่ขับเท่นะครับ เพื่อนของเราขับเบนซ์ขับปอร์เช่นะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เรานี่ขับวีลแชร์นะครับ และในเซิร์ฟนี้มีสนามโกคาร์ทให้เราเล่นด้วยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่นนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะมาแข่งเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ นี่เลย มันก็จะมีโกคาร์ทอยู่นะครับ นี่ก็แล้วแต่รอบนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนแข่งเสร็จแล้วมันก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสักสองคันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเจอโกคาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นโกคาร์ทเลยนะ นี่เลย และเรากด E หนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็เลือกเวลาในการเล่นนะครับ ผมจะเลือกประมาณสักสามนาทีแล้วกันนะ แล้วก็กดไปที่ยืนยันการเช่าแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ยืนยันการเช่านะครับ สามนาทีราคาเช่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่เลย พอเราเช่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลงแข่งกับเพื่อนได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นี่ สามารถที่จะเลือกเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีสนามโกคาร์ทแบบนี้แหละนะครับ ให้เรามาเล่นนะ สนามก็ถือว่าคดเคี้ยวใช้ได้นะครับเอ้ย มีทางต่างระดับด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยสิ เป็นยังไงเนี่ย โอ้โห ดูดิ นี่มีโค้งหักศอกด้วยครับตรงนี้ นี่แล้วก็จะมีเหมือนเนินลงไปด้วยนะครับ ด้านล่างนะ นี่เลย มาดูมาดู เฮ้ย ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่เลยครับ นี่ก็ถือว่าแจ๋วเหมือนกันนะครับ แต่ผมแหกโค้งนะ เส้นชัยอยู่ด้านในนะครับเนี่ย และชายหาดในเซิร์ฟนี้นะครับ มีแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นแผนที่ให้เรามาเล่นกันนะครับ มีทั้งเขาวงกตกับตรงนี้ด้วย ผมไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเกม Free Running นิดนึงนะ เดี๋ยวขึ้นมาดู นี่เนี่ย เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ นี่เลยมีประตูตรงนี้ นี่เลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลย เฮ้ย โอ้โห ได้ไหมเนี่ยนี่โอ้โหเล่น เอ้ย เดี๋ยว <laughs> อันนี้เอาไว้วิ่งเล่นนั่นเองครับ ผมหล่นลงมาแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าจะมีหลายด่านมากเลยนะครับ มีฝั่งนี้ด้วย ดูดิ ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมเฟลไป <laughs> แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ใกล้ๆกับตรงชายหาดห่วงยางตรงนี้นะครับ มีเขาวงกตให้เรามาเล่นด้วยนะครับ แบบนี้เลย นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ทางเข้านะ นี่เลย ตรงนี้ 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 แต่ก่อนจะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นมาดูได้นะครับ ว่าแผนที่มันจะต้องวิ่งไปตรงไหนบ้างนะครับ อาจจะต้องจดจำนิดนึงนะครับ ดูดิ เขาวงกตแบบอลังการงานสร้างนะครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งเข้าไปดูด้านในแล้วกันนะครับ ผมอาจจะออกมาไม่ได้นะครับ เข้าไปแล้วหายไปตลอดชีวิตเลย ไปทางไหนดีเนี่ย ดูดิ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย เอ้า ยังไม่หมดเหรอ <laughs> ทางไหนวะเนี่ย เลยครับ สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะครับ และโกงไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านบนมันมีกระจกอยู่ใช่ปะ เราไม่สามารถที่จะกระโดดแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ นี่เลย เราอาจจะลองเข้ามาเล่นดูกับเพื่อนนะครับ แล้วก็แข่งกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะหลงทางแล้วนะครับ ออกทางไหนวะเนี่ย ออกทางไหนครับเนี่ย เอางานเข้าแล้วเข้ามานี่เอาทางตันอีก และจุดต่อไปที่จะแนะนำในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกาะกลางทะเลนะครับ มันจะมีตัวละครเหมือนหุ่นยนต์หรือว่าพวกบัซไลท์เยียร์พวกนี้แหละนะครับ มันก็จะอยู่ภายในเกาะนะครับ เราสามารถที่จะมาตีพวกมันได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ด้านนอกมันจะเป็นแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับ มันก็จะ drop ของที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะตีมันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็จะสลบเลยนะนี่เลยฟึบก็ให้ เมื่อกี้ผมได้เพชรมานะครับ พวกแร่พวกนี้นะครับ สามารถที่จะเอาไป craft อาวุธได้นั่นเองครับ นี่เลย อันนี้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ดิครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ นี่เลย เมื่อกี้ได้เศษเหล็กมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวงแดงนะครับ วงแดงนี่ต้องมีฝีมือนิดนึงนะครับ ก็คือในวงแดงจะมีพวกบัซไลท์เยียร์เมื่อกี้แหละนะครับ ตัวมันจะโหดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะตีมันแบบว่าค่อนข้างที่จะตายยากนั่นเองครับ รู้สึกว่าบัซไลท์เยียร์ที่มันอยู่ด้านในนะครับ <laughs> มันจะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้โหดกว่าด้านนอกนี่เลย หนึ่งที ไม่หลับนี่ไงใช่ปะ สองที สามทีไม่ตายวะเฮ้ย สี่ ห้า โอ้โห ห้าทีนะกว่าจะตายนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะ drop อะไรนะครับ เฮ้ยนี่ไง drop เหรียญแห่งความซวยนะครับ <laughs> นี่เลย มันก็จะ drop ของที่ดีกว่าด้านนอกกันเองครับ แต่ว่ามันก็จะตายยากด้วยนั่นเองเนาะ และสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรม ซี เอส โก ในเซิร์ฟนี้ก็มีด้วยนะครับ แค่แบ่งกันฝั่งละสองคนเท่านั้นก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ นี่เลย ก็จะมีการสลับฝั่งกันเรื่อยๆด้วยนะครับ จะได้ไม่เบื่อนั่นเองครับ ระหว่างโจรกับตำรวจนะครับ นี่เลยยิงกันยับนะครับ แล้วก็เป็นมุมมองแบบ เอฟ พี เอส ด้วยนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือกิจกรรมชิง AirDrop นั่นเองนะครับ ก็จะมีประกาศภายในเซิร์ฟเลยนะครับว่ามันจะตกตรงไหนนะครับ และแต่ละแก๊งนะครับก็จะมาแย่ง AirDrop กันนั่นแหละนะครับ ในแต่ละแก๊งนะครับก็จะมีพวกอยู่เยอะๆเลยนะครับ ระหว่างแก๊งนะครับก็จะมาต่อสู้กันนะครับ ถ้าสมมติว่าแก๊งใครชนะก็จะได้ AirDrop ไปนั่นเองครับ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้จัดเรื่อยๆจัดทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ชอบต่อยชอบตีนะครับ และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ทุกคนพร้อมต้อนรับมันเองเนาะก็ฝากเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม